ถ้าจะเติมแพ็คเดียว แพ็คไหนคุ้มที่สุด แพ็คที่คุ้มที่สุดนะครับสำหรับผมเติมแพ็คนี้แพ็คเดียวเล่นได้แล้วนะครับ ก็คือแพ็คนี้ Starter Equipment Package นะครับ เติมแล้วได้ปีกเงิน 2,400 นะครับ แล้วก็ได้อาวุธบวก 7 แล้วก็ชุดเกราะบวก 7 นะครับ คือแล้วก็ได้ยา 2 อันเนาะแต่ยาเนี่ยมันอยู่ได้ไม่นานก็ขอไม่ค่อยพูดถึงแล้วกัน จะมาให้ดูว่าชุดที่ได้จากแพ็คเนี้ยมันดียังไงเนาะนี่คือมันจะมี MP Regen เนี่ยเป็น option อยู่นะครับเห็นปะมันก็จะแบบทำให้ mana เราไม่ค่อยขัดมือนะครับ ฟาร์มได้เรื่อยๆเนาะอย่างอาชีพ Warrior ที่ผมเล่นเนี่ยก็คือ mana แทบจะไม่หมดเลยนะ แล้วยิ่งคุณกินปลาด้วยนะครับ กินอันเนี้ยก็บวกไปอีก2เนี่ยครับ ก็ช่วยได้มากเนาะคือถ้าจะงบน้อยอ่ะแนะนำแพ็คนี้แพ็คเดียวจบจริง อยู่ใน Starter นะครับ Starter Equipment Package เนาะแล้วปีกที่คุณได้มา 2,400 ปีกอ่ะก็แนะนำว่าให้มาซื้ออันนี้นะครับ Buddy Feed นะ500เนี่ยแล้วที่เหลือคุณจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้เอาไปสุ่ม เหตุผลที่ให้ซื้อ Buddy Feed เนี่ยก็เพราะว่า Buddy Feed ซื้อแล้วทำให้คุณเปิดคลังเก็บของได้จากที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีการ buddy เราอ่ะมันจะเก็บแร่อัตโนมัติ ถ้าไม่แน่ใจแต่เท่าที่ดูอ่ะรู้สึกจะ 5 นาทีต่อ 1 ชิ้นอะไรเงี้ย มันจะวิ่งไปเก็บให้เราเอง พวกแร่พวกพืชผักทั้งหลายเนี่ยครับ ก็เนี่ยคุ้มสุดแหละ นอกนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแพ็คที่แบบค่อนข้างวัดดวงอะครับ พวก Mystery Summon ทั้งหลายเนี่ย อย่างอันเนี้ยมันดูเหมือนคุ้มนะ แต่ว่าคุณเปิดมาคุณอาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้ อาจจะแบบขาวหมดเขียวหมดอย่างเงี้ย ซึ่ง buddy ม่วงนะครับ หรือ buddy ฟ้าเนี่ย มันจะได้มาอยู่แล้วนะครับ ตอนที่คุณแบบเลเวลสูงขึ้นนะนั่นคือถ้าเลเวล40อ่ะ คุณได้ buddy ฟ้า แล้วก็เหมือนผมจะต้องเล่นไปอีกหน่อย แต่ว่าถ้าเลเวล60อ่ะ ได้ buddy ม่วงนะ มีคนแคปจอมาให้ผมดู ก็ยังไม่ต้องไปรีบหาก็ได้ครับ buddy มันแพงไปผมมองนะ แพงไปมากจริง คือเนี่ยคุณเติมตั้งกี่บาทอ่ะ กว่าจะได้ แล้วไม่รู้จะได้หรือเปล่าด้วยมีเพื่อนผมเติมไปแบบ 8,000 เงี้ยแม่งได้ฟ้ามาตัวเดียวคุณ rate มันโหดมากนะครับ ก็ไม่แนะนำให้วัดดวงขนาดนั้นนะ คุณเอาเงินไปใช้กับแพ็คที่มันได้ของชัวร์ๆดีกว่านะครับ ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ แล้วก็สำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับ แนะนำร้านนี้นะครับ ACK Top Up นะ ก็เติมเร็วเติมไวนะครับ แล้วก็ไม่โกงแน่นอนครับ จดทะเบียนบริษัทแล้วนะ เขาเป็นสปอนเซอร์ให้ช่องผมด้วยนะครับ ก็ฝากไปอุดหนุนกันด้วย พวกผมก็เติมร้านนี้แหละ โอเค ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ